มาในวันนี้ชีวิตสุขอุรา รวมถวายบูชา ด้วยใจเปลมปลี โศกเศร้าไม่มี สุขชีวิตชื่นใจ ที่พระผู้ไทย นำเราสู่วิมาน รวมกับชาวสวรรค์ สุขสันต์ยินดี สรรเสริญสดุดี แด่เจ้าจอมราชา ขับเพลงประสานเสียงดังกังวาน ด้วยใจรักชื่นบานณสถานวิมาน
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงไว้ซึ่งความดีล้ำเลิศทุกประการ ขอทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีจิตใจปฏิพัทธ์รักพระองค์ ทรงเพิ่มพูนศรัทธาและทรงทำนุบำรุงคุณงามความดีในตัวข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ ให้เจริญเติบโตจนบรรลุความสมบูรณ์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง พี่น้อง เพราะพระจิตเจ้าทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง แม้กระทั่งสิ่งที่ลึกล้ำของพระเจ้า ใครเล่าร่วงรู้ความคิดของมนุษย์ ถ้าไม่ใช่จิตของมนุษย์ที่อยู่ในตัวมนุษย์คนนั้น เช่นเดียวกัน ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ถึงความคิดของพระเจ้านอกจากพระจิตของพระเจ้า เราไม่ได้รับจิตของโลกแต่รับพระจิตซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อให้รู้ถึงสิ่งต่างๆซึ่งพระเจ้าประทานแก่เรา เราพูดถึงสิ่งเหล่านี้มิใช่ด้วยวาจาซึ่งปรีชาญาณของมนุษย์สอนให้ แต่พูดด้วยถ้อยคำที่พระจิตเจ้าทรงสอน เราจึงอธิบายเรื่องฝ่ายจิตโดยใช้ถ้อยคำของพระจิตเจ้า มนุษย์ที่ดำเนินชีวิตตามธรรมชาติรับสิ่งที่เป็นของพระจิตของพระเจ้าไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องโง่เขลาสำหรับเขา เขาไม่อาจเข้าใจได้เพราะต้องใช้จิตพิจารณาอาศัยพระจิตเจ้าเท่านั้น ส่วนผู้ที่ดำเนินชีวิตอาศัยพระจิตเจ้าย่อมตัดสินทุกสิ่ง และไม่มีใครตัดสินเขาได้ ใครเล่าหยั่งรู้ความคิดขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อให้คำแนะนำแก่พระองค์ได้ เรานั่นเองที่มีความคิดของพระคริสตเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดปรานและทรงพระเมตตากรุณากริ้วช้าและทรงความรักมั่นคงอย่างเต็มเปี่ยม องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระทัยดีทุกคน ความอ่อนโยนของพระองค์ครอบคลุมสิ่งสร้างทั้งมวล ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้สิ่งสร้างทั้งมวลสรรเสริญพระองค์ขอให้ผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ถวายพระพรแด่พระองค์
พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
เขาจะพูดเขาจะพูดถึงพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระอาณาจักรของพระองค์และเล่าถึงพระอานุภาพของพระองค์ บุตรแห่งมนุษย์จะได้รู้ถึงพระอานุภาพของพระองค์พระสิริรุ่งโรจน์และความรุ่งเรืองแห่งพระอาณาจักรของพระองค์
พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
พระอาณาจักรของพระองค์เป็นอาณาจักรที่ดำรงอยู่ตลอดไปอำนาจปกครองของพระองค์คงอยู่ทุกยุคทุกสมัย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงซื่อสัตย์ต่อพระสัญญาทุกถ้อยคำของพระองค์ทรงความรักมั่นคงในกิจการทั้งหลายของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงค้ำจุนทุกคนที่กำลังจะล้มและทรงพยุงทุกคนที่ล้มให้ลุกขึ้นได้
พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
ประกาศกยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นในหมู่เรา พระเจ้าได้เสด็จมาเยี่ยมประชากรของพระองค์
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จลงไปยังเมืองคาเปอรนาอุม เมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนประชาชนในวันสับบาโต คำสั่งสอนของพระองค์ทำให้ผู้ฟังประทับใจอย่างมาก เพราะพระวาจาของพระองค์ทรงไว้ซึ่งอำนาจ ในสารธรรมชายคนหนึ่งถูกจิตของปีศาจร้ายสิง ร้องตะโกนเสียงดังว่า ท่านมายุ่งกับพวกเราทำไม เยซูชาวนาซาเรต ท่านมาทำลายพวกเราใช่ไหม ฉันรู้ว่าท่านเป็นใคร ท่านคือองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงดุปีศาจและทรงสั่งว่า จงเงียบออกไปจากผู้นี้ ปีศาจผลักชายนั้นล้มลงต่อหน้าทุกคน แล้วออกไปจากเขาโดยไม่ได้ทำร้ายแต่ประการใด ทุกคนต่างประหลาดใจมาก และถามกันว่า วาจานี้คือสิ่งใดจึงมีอำนาจ และอานุภาพบังคับปีศาจร้าย และมันก็ออกไป กิตติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือไปทั่วทุกแห่งในบริเวณนั้น พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
อันนี้มีคำสองคำในพระวรสารที่พออยากจะแบ่งปันจากพวกเราก็คือว่า คำสอนของ พระเยซูเจ้า ทำให้ผู้ฟังประทับใจ และอีกคำหนึ่งเวลาที่ผู้คนเห็น พระเยซูเจ้าที่เองทำอัศจรรย์ขับไล่ปีศาจทุกคนต่างประหลาดใจ คำว่าประทับใจเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราเวลาที่เราเห็นเหตุการณ์ต่างๆใน ที่เป็นประสบการณ์ของเรา เมื่อวานก็คงจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรา มองย้อนกลับไป แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นความประทับใจของเรา ความประทับใจในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นต้องนำพาเราให้ไปถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พระเจ้าทรงให้สิ่งดีงามทั้งหลายเกิดขึ้น และเป็น คำสั่งสอน เป็นบทสอนเป็นความประทับใจที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะประพฤติปฏิบัติตามกับสิ่งดีงามต่างๆเหล่านั้น เราเองอาจจะเป็น ผู้หนึ่งที่ทำให้คนอื่นประทับใจแต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้คนมากมายที่เขามี สิ่งที่ดีงามที่เรามองเห็นและเป็นความประทับใจ ให้เราเห็นความประทับใจเหล่านั้นและนำพาเราไปสู่องค์พระผู้เป็นเจ้าที่เป็นบ่อกเกิดแห่งความดีงามทั้งหลาย นอกจากนั้นยัง มีอีกหลายเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกประหลาดใจโดยเฉพาะยิ่ง ความรักความเสียสละของผู้คนทั้งหลาย ความรักของแม่ที่มีต่อลูกความรักของเพื่อนที่มีต่อกัน เป็นความประทับใจที่บางที มีอยู่แต่บางทีเรามองไม่เห็น หรือเราไม่ได้ให้ความสำคัญ บางทีเราให้ความสำคัญกับเรื่องเรื่องร้าย เรื่องที่คนทำร้ายกันเรื่องที่คนอิจฉากัน แต่เรื่องที่ดีก็มีมากมายที่เป็นความประทับใจ เป็น ความประหลาดใจในชีวิตของเรา วันนี้อยากให้เราได้เสนอให้เราได้มองพยายามมองเห็นสิ่งที่ดีงามในชีวิตที่ แม้สังคมอาจจะมีความเลวร้ายมากมายแต่ก็จะมีสิ่งที่ดีงามด้วยเกิดขึ้น เพื่อเป็น ความสุขใจ เป็นกำลังใจของเราที่พระเจ้าก็ให้สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในชีวิต และขอเรานั้นได้พยายามมองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ และก็นำพาจิตใจของเราเองให้คิดถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้อยู่เบื้องหลังในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ขอความดีงามความประทับใจและความประหลาดใจนั้น ช่วยเติมให้เราได้มีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์อย่างดีงามต่อๆไปด้วย ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าขอให้สักการะบูชาศักดิ์สิทธิ์เสมอไปนี้ นำพระพรช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น เพื่อพิธีกรรมที่ประกอบณบัดนี้ บังเกิดผลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น อาศัยพระบุตรสุดที่รักพระองค์ทรงสร้างมนุษยชาติตามภาพลักษณ์ของพระเจ้า อีกทั้งทรงพระกรุณาปฏิรูปให้มีชีวิตใหม่ เหตุฉะนี้สิ่งสร้างทั้งมวลจึงรับใช้พระองค์ มนุษย์ผู้ได้รับการกอบกู้พากันสรรเสริญพระองค์ บรรดานักบุญร่วมใจกันถวายพระพร ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออก ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่น ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัส และบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจนแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า
เจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า
โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับอาหารศักดิ์สิทธิ์นี้มีกำลังเพิ่มขึ้นแล้ว ขอกราบวอนพระองค์ได้โปรดให้ศีลศักดิ์สิทธิ์ที่หล่อเลี้ยงความรักนี้ ปลุกจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลายให้เข้มแข็งมั่นคง สัพพร้อมที่จะรับใช้พระองค์ในเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า สองร้อยแปดสิบสอง อง สองแปดสอง เดินตลอดไป วางมือไว้ในหัตถ์พระองค์ ร้องเพลงกับพระองค์ตลอดทางวางชีวิต เดินไปกับพระองค์ชั่วชีวิตนิจนิรันดร์ วันนี้ขอให้ข้ามีชีวา แปรมปรีดาร้องเพลงกัน สอนให้ข้าตามพระองค์พรันให้ข้านั้นรักพระองค์ เดินตลอดไป วางมือไว้ในหัตถ์พระองค์ ร้องเพลงกับพระองค์ตลอดทางวางชีวิต เดินไปกับพระองค์ชั่วชีวิตนิจนิรันดร์